เรื่องมีอยู่ว่า
วันนี้เลดี้จะพาทุกคนย้อนไปรู้จักราชวงศ์โรมานอฟ ราชวงศ์นี้ครองรัสเซียมานานเกือบ สามร้อย ปีเลยนะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด คศ หนึ่งหกหนึ่งสาม จนถึงคศ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด จนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ใหญ่โต สง่างาม มีอำนาจ แต่สุดท้ายก็ล้มสลาย ซาร์นิโคลัสที่สอง กษัตริย์องค์สุดท้ายของรัสเซีย ซาร์นิโคลัสที่สอง เกิดปี หนึ่งแปดหกแปด เป็นลูกชายของซาร์อเล็กซานเดอร์ที่สาม จริงๆ แล้วนิโคลัสเป็นคนนิสัยสุภาพ เรียบร้อย รักสงบ รักครอบครัวมากๆ แต่เขาไม่ใช่สายการเมือง ไม่ถนัดเรื่องบริหารประเทศเลย แถมพ่อก็ดันมาตายไวทำให้นิโคลัสขึ้นครองราชย์ตอนอายุแค่ ยี่สิบหก คือยังไม่พร้อมเลย เขาแต่งงานกับเจ้าหญิงอเล็กซานดราแห่งเยอรมนี เชื้อสายราชวงศ์อังกฤษด้วยนะ เป็นหลานของควีนวิกตอเรีย แต่ก็ขี้กังวล หลงเชื่อหมอผีและนักบวชลึกลับ รัสปูติน คนรัสเซียส่วนใหญ่เกลียดเขาเข้าไส้ ทั้งสองพระองค์ มีลูกทั้งหมด ห้า คน ลูกสาว สี่ คน ลูกชาย หนึ่ง คน คนที่หนึ่ง โอกา ลูกสาวคนโต นิสัยจริงจัง มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าพี่น้อง คนที่สอง ทาติยานา สวย เรียบร้อย เป็นเหมือนมือขวาของแม่ เวลามีงานการกุศล งานในวัง คนที่สาม มาเรีย อ่อนโยน ใจดี ยิ้มเก่ง ชอบเล่นกับเด็กเล็กๆ คนที่สี่ อนาสตาเซีย คนเล็กสุดในบรรดาลูกสาว ขี้เล่น แสบๆ กวนๆ ลูกชายคนเล็ก เป็นทายาทราชบัลลังก์ แต่ดันป่วยเป็นโรคฮีโมฟิเลีย คือถ้าแผลนิดเดียวเลือดออกไม่หยุดได้เลย ทำให้พ่อแม่ห่วงสุดๆ โรคนี้แหละ ที่ทำให้ครอบครัวต้องพึ่งพารัสปูติน เขาเลยถูกมองว่าเป็นคนที่รักษาเด็กได้ ครอบครัวก็ยิ่งพึ่งพารัสปูติน ลูกแบบอบอุ่นมาก ชอบนั่งเล่นกัน ทำสวน ไปปิกนิก เวลาสงคราม ลูกสาวทั้งสี่คนก็ออกไปเป็นนางพยาบาลอาสา ดูแลทหารเจ็บ คือไม่ได้ใช้ชีวิตเจ้าหญิงสวยหรูอย่างที่คิด ส่วนซาร์ก็เป็นพ่อบ้านเต็มตัว เวลาว่างชอบเล่นกับลูกๆ พาลูกเดินป่า อ่านนิทานให้ฟัง ถ้าไม่มองว่าเขาเป็นกษัตริย์ ครอบครัวนี้ก็ดูเหมือนบ้านที่อบอุ่นมากๆบ้านหนึ่งเลย และช่วงที่นิโคลัสปกครอง รัสเซียเจอวิกฤตหนักมาก มีการปฏิวัติรอบแรก เหตุการณ์ Bloody Sunday เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม คศ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ตอนนั้นรัสเซียพังมาก ชาวบ้านจน อาหารขาดแคลน แถมรัสเซียดันไปแพ้สงครามกับญี่ปุ่นอีก ประชาชนเลยเริ่มไม่ไหว อยากได้การเปลี่ยนแปลง ทีนี้มีบาทหลวงคนหนึ่งชื่อฟาเธอร์กาปอง เขาพาคนงานและประชาชนหลายหมื่นคน เดินขบวนไปที่พระราชวังวินเทอร์พาเลสในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก พวกเขาไม่ได้จะไปก่อจลาจลนะ แต่จะไปยื่นหนังสือร้องเรียนซาร์ ขอให้ช่วยเรื่องลดความเหลื่อมล้ำ ให้สิทธิกับประชาชน ช่วยแก้ปัญหาปากท้องประชาชน ยังถือไอคอนศาสนา ร้องเพลงสวดไปด้วย คือเป็นม็อบที่ตั้งใจจะไปอย่างสงบ จุดพีคอยู่ตรงที่ทหารยิงประชาชน ตอนนั้นซาร์นิโคลัสที่สองไม่ได้อยู่ในวัง แถมขุนนางก็สั่งการผิดพลาด พอเห็นคนเป็นหมื่นๆคนมาชุมนุม ทหารเลยเปิดฉากยิงใส่ประชาชนตรง คนตายไปเกือบร้อยคน คนที่มากับครอบครัวก็หนีตายกันอลหม่าน เด็กเล็กกับผู้หญิงก็โดนไปด้วย หลังวันนั้นประชาชนเลิกมองซาร์เป็นว่าพ่อแห่งชาติ ประชาชนคิดว่าซาร์อาจจะกลายเป็นกษัตริย์ซาร์ผู้ไม่สนใจความเดือดร้อน แถมสั่งฆ่าประชาชนอีก นี่เลยกลายเป็นจุดแตกหักครั้งใหญ่ จุดไฟให้เกิดการปฏิวัติรัสเซีย หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ที่คนทั่วประเทศลุกฮือประท้วง หยุดงานก่อจลาจลเต็มไปหมด ซาร์นิโคลัสที่สองรู้แล้วว่าคุมไม่อยู่ ก็เลยต้องยอม ลดอำนาจเผด็จการลง เขาสัญญาจะตั้งสภา ดูมา หรือกึ่งกึ่งรัฐสภา ให้ประชาชนมีเสียงบ้าง แต่ความจริงคือซาร์ยังคุมอำนาจอยู่เกือบทั้งหมด สภาดูมาก็แค่เป็นของปลอบใจประชาชน ประชาชนเลยยังไม่แฮปปี้ สู่การปฏิวัติใหญ่ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ซาร์นิโคลัสที่สองกับราชินีอเล็กซานดรานีคิดว่าการไปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือเกียรติยศ แต่สุดท้ายประชาชนต้องตายเป็นหมื่นๆ ของกินก็หมด เงินก็หมด ก็เลยกลายเป็นพังทุกอย่าง
มีนาคม พันเก้าร้อยสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ในปฏิทินรัสเซียเดิม คนงานและประชาชนในเปโตรกราดหรือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก พากันออกมาประท้วงใหญ่ ประชาชนหยุดงาน บางส่วนเอาอาหารขึ้นมาเรียกร้องเพราะหิวมาก ผู้หญิงและคนงานออกมารวมตัวกันก่อน แล้วผู้ชายตามมาเป็นหมื่นๆ ทหารเริ่มหันข้างประชาชน ตอนแรกกองทัพยิงใส่ประชาชน แต่ส่วนใหญ่ไม่ยิงแล้วเข้าข้างประชาชน นี่แหละคือจุดพลิกผันสำคัญ ซาร์พยายามปรึกษาขุนนาง แต่ทุกคนบอกชัดเจนว่า ไม่มีทางควบคุมม็อบได้แล้ว กองทัพไม่ยิงประชาชนอีกแล้ว ถ้ายังอยู่บนบัลลังก์อาจโดนจับตัวหรือถูกสังหาร ซาร์เลยเขียนจดหมายสละราชบัลลังก์วันที่ สิบห้า มีนาคม พันเก้าร้อยสิบเจ็ด เขาสละเพื่อประเทศและเพื่อประชาชน แทนที่จะส่งบัลลังก์ให้ลูกชาย เจ้าชายอเล็กเซ่ เพราะป่วยฮีโมฟิเลีย ส่งให้พี่ชายของตัวเอง ดิมิทรี แต่สุดท้ายพี่ชายก็ไม่รับ รัฐบาลชั่วคราวรับหน้าที่แทน ซาร์กับครอบครัวถูกจับตัวเพื่อป้องกันไม่ให้หนีหรือกู้คืนอำนาจ ครอบครัวถูกย้ายจากพระราชวังฤดูหนาวในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ไปอยู่พระราชวังอาแฮมบราหรือทูรับโกร แล้วต่อมาไปเยคาเทรินเบิร์ก เมืองที่ห่างไกลสุดๆ บ้านใหม่กลายเป็นคุกในเครื่องแบบราชวงศ์ มีเจ้าหน้าที่คุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเขาไม่สามารถออกไปไหนได้ ของมีค่าก็โดนยึดหมด แต่ภายในบ้าน ซาร์ยังพยายามให้ชีวิตเหมือนปกติมากที่สุด เล่นกับลูกๆ อ่านหนังสือ อ่านนิทานให้ลูก ทำสวน เลี้ยงสัตว์เล็กๆ ราชินีอเล็กซานดรากับลูกสาวสี่คน พยายามทำกิจกรรมกับลูกไม่ให้เครียดเกินไป พวกเขารู้ว่าชะตากรรมไม่ปลอดภัย มีข่าวลือว่าโบลเชวิกเตรียมโค่นซาร์แบบรุนแรง ซาร์และราชินีมักพูดกันว่า ต้องทำทุกอย่างให้ลูกไม่ตกใจ แต่พวกเราก็เสี่ยงทุกวัน แล้ววันที่ไม่อยากเกิดก็มาถึง วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พันเก้าร้อยสิบแปด ครอบครัวซาร์ถูกคุมตัวในบ้าน ไอพตีเอฟเฮาส์ เยคาเทรินเบิร์ก ซาร์นิโคลัสที่สอง ซารีนาอเล็กซานดรา ลูกๆทั้ง ห้า คน และคนรับใช้ใกล้ชิด รวม สิบเอ็ด คน อยู่ในห้องทหารโบลเชวิก เข้ามาเป็นผู้คุมตลอดเวลา พวกเขารู้สึกว่าชะตากรรมกำลังใกล้เข้ามา แต่ทุกคนพยายามสงบใจ เวลากลางคืน พวกทหารพาครอบครัวออกมาเหมือนถ่ายรูป พาไปห้องใต้ดินของบ้าน ทหารสั่งให้ทุกคนยืนรวมกัน ซาร์พยายามปกป้องลูกๆ แต่ไม่มีทางหนี ทุกคนถูกสังหารหมู่ ทุกคนในห้องเสียหมด ไม่มีใครรอด เรื่องนี้กลายเป็นตำนานเศร้าที่สุดของราชวงศ์ยุโรป มีเรื่องลือเกี่ยวกับอนาสตาเซียว่าอาจรอด แต่พิสูจน์แล้วว่าไม่รอดจริง พวกเขาถูกนำไปซ่อนในป่า คนของโบลเชวิกขุดหลุมตื้นๆแถวเหมืองร้างชื่อ กานินายามะ แต่กลัวคนจะเจอเลยย้ายอีก การซ่อนศพครั้งที่สองส่วนใหญ่ถูกนำไปฝังที่คอปติยากิฟอเรสต์ในเหมืองร้างอีกแห่ง มีการใช้กรดซัลฟิวริกและไฟเผาเพื่อทำลายร่องรอยศพ ศพถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มใหญ่คือซา ซารีนา ลูกสาวสามคน คนรับใช้สี่คน รวมกลุ่มใหญ่
กลุ่มเล็ก มาเรีย อนาสตาเซียกับอเล็กเซ ถูกแยกไปฝังอีกหลุมเล็กใกล้ๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเจอหลุมศพใหญ่ แต่ยังไม่เปิดเผย เพราะสหภาพโซเวียตห้ามพูด หลังโซเวียตล่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ศพถูกขุดขึ้นมาอย่างเป็นทางการ ปี สองพันเจ็ด หลุมเล็กที่เหลือ อเล็กเซบวกอีกหนึ่งธิดาถูกพบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กระดูกจากหลุมใหญ่ ซาร์นิโคลัส อเล็กซานดรา ลูกสาวสามคน คนรับใช้ ถูกนำไปประกอบพิธีศพอย่างเป็นทางการ และฝังไว้ที่มหาวิหารปีเตอร์แอนด์พอล เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นที่ฝังราชวงศ์โรมานอฟ ส่วนกระดูกจากหลุมเล็ก อเล็กเซและธิดาอีกหนึ่งคน เพิ่งได้รับการตรวจ ดี เอ็น เอ และรอการฝังร่วมกับครอบครัว ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เจอกัน อี พี หน้านะ